ทยาลัยเทคนิคโพธาราม อำเภอโพธาราม จังหวัดราชบุรี นายจิรายุ อิศรางกูร ณ อยุธยา องคมนตรี กรรมการโครงการกองทุนการศึกษา เป็นประธานในพิธีมอบทุนการศึกษาพระราชทาน โครงการกองทุนการศึกษาประจำปี 2568 พร้อมตรวจเยี่ยมการดำเนินงานโรงเรียนในโครงการกองทุนการศึกษาและโรงเรียนเครือข่าย ด้านคุณธรรม จริยธรรม มีโรงเรียนในโครงการกองทุนการศึกษาได้แก่โรงเรียนบ้านโป่งกระทิงบน และวิทยาลัยเทคนิคโพธาราม และโรงเรียนเครือข่ายด้านคุณธรรมจริยธรรมได้แก่ โรงเรียนบ้านบึง สันติมโนประชาสรรค์ โรงเรียนรัฐราษฎร์อุปถัมภ์ โดยยึด 3 เสาหลัก 5 กลยุทธ์ คือการพัฒนาการจัดการเรียนการสอนของครู การพัฒนาผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนของนักเรียน การพัฒนาคุณธรรมจริยธรรมของนักเรียนนักศึกษา การพัฒนาทักษะชีวิต ทักษะอาชีพของนักเรียน บริหารจัดการโรงเรียนคุณภาพ และการขับเคลื่อนสถานศึกษาปลอดภัย จากนั้นเป็นประธานในพิธีมอบทุนการศึกษาพระราชทาน แก่นายปัญญาพงศพัฒน์ วราวัฒน์วรกุล ประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นสูง 1 แผนกวิชาดิจิทัลกราฟิก วิทยาลัยเทคนิคโพธาราม ทางนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงสืบสานต่อยอดพระราชดำริของพระบาทสมเด็จพระมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร ตามแนวพระบรมราโชบาย โดยให้ปรับปรุงและพัฒนาให้ดีขึ้นในทุกมิติ และต่อยอดให้บรรลุวัตถุประสงค์เพื่อสร้างพื้นฐานเยาวชนให้เป็นคนดี มีทัศนคติที่ดีที่ถูกต้อง เป็นพลเมืองที่ดีและมีสัมมาชีพ สำหรับวิทยาลัยเทคนิคโพธารามได้รับคัดเลือกให้เป็นโรงเรียนในโครงการกองทุนการศึกษาเมื่อปี 2555 มีนักเรียนได้รับทุนพระราชทานมาแล้ว 5 คน ในปีการศึกษา 2568 มีนักเรียนได้รับคัดเลือกให้เป็นนักเรียนทุนพระราชทานรุ่นที่ 7 จำนวน 1 คน